ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้มานำเสนอ บ้าน ไม้รวมนะคะ พื้นทั้งหมดจะเป็นประดู่มะค่านะคะ พื้นมะค่าหน้า10หน้า11นะคะ ฝาข้างในนี่จะเป็นมะค่าทั้งหมดนะคะ ฝาหน้า6หน้า7นะคะ ฝานะคะ ทั้งหมดรวม3ห้องนอนนะคะ ข้างบนนะคะ นี่นะคะ พื้นสวยๆกันเลยนะคะมะค่าทั้งหมดนะคะ ยาวตั้งแต่3เมตร3เมตร50นะคะ นี่นะคะ ฝาเป็นมะค่าทั้งหมดนะคะ ข้างภายในจะเป็นมะค่าทั้งหมด นะคะ มีทั้งหมดอยู่3ห้องนะคะ อันนี้ห้องที่1อันนี้มาเป็น อันนี้ฝามะค่านะคะ อันนี้ห้องที่2นะคะ อันนี้จะเป็นห้องที่2แล้ว ห้อง2นะคะ ฝาสวยๆนะนี่ฝาสักเก่านะคะช่วงนี้ นะคะ แล้วก็มาเป็นห้องที่3นะคะ อันนี้จะเป็นห้องพระนะคะ ห้องที่3นะคะ ห้องที่3หน้าต่างสวยๆเลยนะคะ อันนี้นะคะ ห้องที่3นะคะ ทั้งหมด3ห้องนะคะ เดี๋ยวพาไปชม ส่วนภายนอกจะเป็นฝาไม้สักนะคะ นี่นะคะ ฝาไม้สักทั้งหมดนะคะ รอบบ้านนะคะ รอบบ้านจะเป็นฝาไม้สักหน้า6นะคะ นี่นะคะบันไดสวยๆเลยนะคะ ลูกตั้งบันไดนะคะ โอ้โห
ซี่บันไดแบบนี้ค่ะ
บันไดทั้งหมดเป็นไม้มะค่าทั้งหมดนะคะ ส่วนนี้จะเป็นเสาประดู่นะคะ อันนี้เสาประดู่นะคะ โตประมาณ150นะคะ เสาประดู่ มา นี่ นะคะ มะค่าค่ะมะค่า ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ170นะคะ170ส่วนต้นนี้จะประมาณอยู่ที่150นะคะ อันนี้150นะคะ นะคะ ฝ้าสวยๆกันเลยนะ จะมีผุคือ ไอ้นี่นะคะ เสาจะผุอยู่2ต้นนะคะ มันก็ไม่เชิงผุนะคะ
10,000 กว่าบาท
คือ ข้างนอกอะค่ะแต่ว่าแกนในยังอยู่นะคะ
ค่ะ แฟนทำเอง แฟนทำอยู่
มันก็จะมี
ค่ะ
ปวกจะกินรอบนอกนะคะ กินกระพี้นะ
แต่ถ้า
อันนี้ฝานะคะ ฝามะค่าทั้งหมดนะคะ
สั่งเขาไปทำให้เลยนี่
นี่ ฝาข้างล่างนี่จะเป็นมะค่าหมดเลย สวยๆเลยนะคะ หน้า7นะคะ
โซลาร์เซลล์
เนี่ยค่ะมีอีกต้นนึงเป็น2ต้นนี่คือ
อ๋อไม่รู้สึก
มะค่านะคะ
อย่างเงี้ย
แกนในยังอยู่แต่ข้างนอกกระพี้อะ
ทำทีเดียว
จะโดน
แสน
แคะไปเรียบร้อยนะคะ
แบบ
2ต้นนะคะ นะนอกนั้นจะไม่เป็นไรนะคะ
อันนี้เอาเหล็กเก่ามาทำไงไม่ใช่
อันนี้ฝามะค่าสวยๆนะคะ อันนั้นประดู่นะคะ นั่นคือประดู่นะคะ
ของเก่า ไม่ได้เอา
แล้วก็เรามาดูข้างนอกกัน
แต่เหล็กเดี๋ยวนี้มันแพง
นี่นะเสานอกนะคะ
เหล็ก
เสานอกนะคะ เสานอกจะเป็นมะค่าทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ภายนอกนะคะ ฝารอบบ้านจะเป็นไม้สักทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ รอบบ้านนะคะ หน้าต่างสวยงามนะคะหลังนี้ หน้าต่าง นี่นะคะ นี่รอบบ้านนะคะ นี่นะคะ